สวัสดีค่ะ ช่อง Thaibaisri มีงาน ดี ไอ วาย การทำกระทงใบตองมาฝากค่ะ คลิปนี้เรามาทำกระทงแบบง่ายกันนะคะ เป็นกระทงกลีบพัดหรือเกล็ดพญานาคค่ะ ใบตองที่จะนำมาพับกลีบพัดหรือเกล็ดพญานาค ต้องฉีกทิ้งไว้ให้นิ่มก่อนค่ะ ตัดกว้างสองนิ้วครึ่ง ความยาว เจ็ดถึงแปด นิ้ว ด้านซ้ายมือจะเป็นริมใบตองคือส่วนที่นิ่มนะคะ เอาด้านนวลเข้าหาตัวค่ะ วิธีพับ พับทบครึ่งเลยค่ะ ด้านข้างเหลือเผื่อไว้ประมาณนิ้วครึ่งค่ะ เวลาจับจีบ ใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะคะ ในการช่วยดันใบตองขึ้นมาค่ะ ดันขึ้นมาเป็นสันทบให้เป็นจีบค่ะ ริมใบตองจะอยู่จุดกึ่งกลางพอดีของใบตองค่ะ ที่เราพับลงมานะคะ จีบที่สอง หมุนงานมาค่ะ จับจีบไปด้วยหมุนงานไปด้วยนะคะ ริมใบตองจะอยู่ตรงจุดเดียวกันค่ะ จีบที่สามใช้นิ้วชี้ดันขึ้นค่ะ ริมใบตองตรงนี้เสมอกัน ระยะห่างของจีบกะเอานะคะ ให้ได้เท่ากันค่ะ จีบที่สี่ทำเหมือนกันค่ะ บิดนะคะ บิดข้อมือค่ะ ดันขึ้น จับตรงนี้ให้แน่นค่ะ จีบที่ห้าใช้หัวแม่มือดันใบตองขึ้นเป็นสันทบค่ะ ตรงนี้ก็จับให้แน่นนะคะ ให้เท่ากันค่ะ จีบที่หก ใช้นิ้วหัวแม่มือเหมือนกันค่ะ ดันใบตองขึ้น จับตรงนี้ให้เท่ากันเหมือนกันค่ะ ก็จะได้งานหกจีบนะคะ งานที่เราจับจีบเสร็จแล้ว เราค่อยๆจับใบตองค่ะ ให้มาซ้อนกัน ตรงนี้ให้เสมอกันค่ะ ใช้แม็กเย็บ เย็บต่ำลงมานะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะห่ออีกครั้งหนึ่ง กลีบพัดที่เราพับแล้ว เจียนแต่งด้านข้างให้เรียบร้อยค่ะ ใบตองที่ใช้เป็นแกนกลาง ตัดกว้างหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ ใช้สองชิ้นนะคะ ความยาวเท่ากับฐานกระทงค่ะ ตัวห่อหรือผ้านุ่ง ตัดกว้างนิ้วครึ่ง ความยาว เจ็ดถึงแปด นิ้วค่ะ การห่อเหมือนการห่อบายสียกยอค่ะ แล้วแซมด้วยกลีบพัด วางแกนกลางให้อยู่ตรงกลางของตัวห่อค่ะ เหลือเผื่อไว้ประมาณหนึ่งนิ้ว จับใบตองด้านข้างพับลงค่ะ ให้เป็นมุมฉาก ใช้นิ้วชี้ดันค่ะ ให้ติดกับขอบของแกนกลาง ยกขึ้นค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านค่ะ ตรงที่เรายกขึ้นจะเอาชิดกันหรือเกยกันก็ได้ค่ะ ใช้แม็กเย็บ ตรงที่เรายกขึ้นต่ำลงมาประมาณครึ่งนิ้วค่ะ นำกลีบพัดมาวางนะคะ จีบที่หกของกลีบพัดจะอยู่ตรงนี้พอดีค่ะ ใช้แม็กเย็บ หลังจากติดกลีบพัดแล้ว สลับกับการห่อผ้านุ่งค่ะ ตรงนี้วางต่ำลงมาประมาณครึ่งนิ้วค่ะ จับใบตองพับเป็นมุมฉาก แล้วอ้อมมาค่ะ ใช้นิ้วชี้ยกขึ้น ด้านข้างทำเหมือนกันค่ะ พับใบตองก่อนนะคะ แล้วห่อพาดมาค่ะ ใช้นิ้วชี้ยกขึ้น จุดตัดจะอยู่กึ่งกลางลายพัดพอดีค่ะ ใช้แม็กเย็บ เจียนใบตองออกบ้างนะคะ งานจะได้ไม่หนาจนเกินไปค่ะ หลังจากห่อผ้านุ่งเสร็จแล้ว นำกลีบพัดมาวางค่ะ ให้ต่ำกว่าตรงที่เรายกมุมขึ้นนะคะ ประมาณเซนครึ่งหรือครึ่งนิ้ว เท่ากับช่วงข้างบนค่ะ สลับกับการห่อด้วยผ้านุ่งค่ะ ตรงนี้ก็ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ติดกลีบพัดสลับกับการห่อผ้านุ่ง ทำจนได้ความยาวเท่ากับฐานกระทงค่ะ เวลาห่อค่ะ อ้อมกลีบพัดมานะคะ กดลงค่ะนิดนึง ยกใบตองขึ้นค่ะ ด้านนี้เหมือนกันค่ะ กดกลีบพัดลงนิดนึงนะคะ อ้อมมาค่ะ ด้านหลังงานค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฐานกระทงตัดหยวกกล้วย เส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้ว ตัวกลีบพัดความกว้างประมาณสองนิ้ว เวลาตัดฐานกระทงก็จะต้องเล็กกว่านะคะ ตัวกลีบพัดจะอยู่สูงกว่าตัวฐานค่ะ ประมาณครึ่งนิ้ว หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ตัวฐานห่อให้เรียบร้อยค่ะ ลองนำกลีบพัดมาวัดกับฐานก่อนนะคะ หลังจากที่เราวัดตัวกลีบกับฐานกระทงแล้ว เวลาจบงาน จบที่ลายนี้นะคะ กลีบพัดแล้วตัวห่อ ตรงนี้เราเลาะออกค่ะ
เลาะตัวห่อออกหนึ่งชั้นค่ะ ตรงที่เราเริ่มต้น
เวลานำมาประกอบ ลายก็จะสบกันพอดีค่ะ ฐานด้านล่างกับตัวกลีบจะเสมอกันค่ะ ด้านบนกลีบจะโผล่ขึ้นมาประมาณครึ่งนิ้ว ตรึงด้วยตะปูหมุดค่ะ ซ่อนหัวเข็มให้มิดนะคะ ใช้ลวดขนาดเล็กเบอร์ยี่สิบหก ตัดนิ้วครึ่ง แล้วงอเป็นตัวยูแบบนี้ค่ะ ตกแต่งด้วยดอกไม้ธูปเทียนให้สวยงามค่ะ ดอกกล้วยไม้เสียบด้วยไม้แหลมหรือไม้จิ้มฟันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงกลีบพัด หรือกลีบเกล็ดพญานาค ท่านนำไปต่อยอดได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ